วัยรุ่นออนิวเปิดใจขับมาหนึ่งร้อยสิบก่อนชนโรลส์รอยซ์ประกันเพิ่งหมดสองวันแจ้งชัดๆค่าซ่อม หนึ่งจุดสอง ล้านไม่พอแค่ค่าอะไหล่รถแต่ละอย่างช็อกราคาญาติขอทนายช่วยคุยคู่กรณีและวัยรุ่นออนิวยังเปิดใจอีกนะครับว่าอยากจะให้ช่วยเมตตาเพราะเราก็คนทำมาหากินต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแค่ส่งรถส่งอะไรก็ลำบากแล้วและหากได้เจอคู่กรณีอยากบอกว่าเรารู้ว่าเราผิดก็อยากจะขอโทษเขาเพราะเราก็ไม่มีวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับรายการโหนกระแสเชิญคุณแซมหนุ่มขับรถกระบะแต่งซิ่งมาพูดคุยถึงเรื่องราวทั้งหมดโดยแซมกล่าวว่าตอนนี้ตนอายุ ยี่สิบสาม ปีโดยมีลูกมีเมียแล้วอาศัยอยู่จังหวัดชลบุรีมีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถสิบล้อโดยกระบะคันนี้เป็นรถคันแรกส่วนที่เลือกออนิวเพราะเป็นความฝันโดยซื้อผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทแซมกล่าวว่าเหตุการณ์วันนั้นจะพาลูกไปแก้บนที่วัดยโสธรเพราะลูกสี่ขวบป่วยโดยใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์และวิ่งไปทางบางปะกงก่อนรถโรลส์รอยซ์เบรกกระทันหันทำให้ชนท้ายยืนยันไม่ได้ขับหวาดเสียวเพราะมีลูกและคนแก่ไปด้วยเจ็ดคนแต่ใช้ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนจะลงไปคุยกับสาวจีนในรถโรลส์รอยซ์โดยคุยผ่านแอปพลิเคชันแปลภาษา ซึ่งมีแม่ยายเป็นคนคุยคนในรถโรลส์รอยซ์บอกว่ามีรถคันข้างหน้าเบรกกระทันหันทำให้ต้องเบรกตอนแรกฝั่งรถโรลส์รอยซ์บอกว่าจะซ่อมเองโดยบอกว่าจะไม่เอาเรื่องและขอจัดการรถของตัวเองต่างคนต่างไปจัดการก่อนแยกแซมกล่าวว่าตอนเกิดเหตุรู้ว่ารถคันนี้ยี่ห้ออะไรและราคาเท่าไหร่จังหวะที่ชนรู้แล้วว่าชนรถราคาแพงมากที่สำคัญประกันเพิ่งหมดไปสองวันด้วยอยู่ในช่วงกำลังต่อประกันโดยรถกระบะออนิวได้แต่งมาเต็มฝากระโปรงเป็นคาร์บอนเปลี่ยนมา หนึ่งจุดแปด หมื่นบาทน้าของแซมกล่าวว่าแซมเป็นเด็กทำมาหากินไม่เคยแว้นหรือยุ่งกับสิ่งไม่ดีตอนทราบเรื่องภรรยาของแซมโทรมาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุส่วนที่หายไปเลยหลังจากเกิดเหตุเพราะโทรศัพท์มือถือเสียทำให้ติดต่อไปไม่ได้น้าของแซมกล่าวกับทนายของรถโรลส์รอยซ์ว่าเราไม่ได้มีเงินมากมายและเป็นอุบัติเหตุโดยคู่กรณีพอช่วยได้ก็อยากให้ช่วยกันที